สวัสดีครับเพื่อนครับพาเพื่อนมาชม ข้าวแปลงสุดท้ายแก่แล้วนะครับผมนะ เตรียมเกี่ยวกันเลยนะครับผม วันนี้รถ มารอรถเกี่ยวข้าวนะครับ คิวไม่ว่างเนาะ นะครับ ประมาณห้าไร่นะครับผม รถคิวรถไม่ว่างเนาะ ข้าวแห้ง แล้วนะครับคานาเลยนะครับผม รอคิวรถเกี่ยวข้าวนะครับ เลยมาถ่ายเพื่อนชมกันเนาะก่อนที่จะ โดนเกี่ยวไปนะครับผมนะ ทุ่งนายามบ่ายนะครับผม บรรยากาศทุ่งนาร้อนๆกันเลยนะครับบ่ายๆครับ ข้าวเหลือง ก็เลยทีเดียวนะครับผมนะ ออกรวงงามไหมครับผม รอบนี้เนาะน่าจะ ได้ผลผลิตอยู่นะครับ เห็นแล้วครับ เข้างามๆกันเลยครับผม มาถ่ายเพื่อนชมครับ เป็นข้าวยืนเนาะข้าวข้าว ข้าวต้นสั้นนะครับผมเนาะ รวงงามๆกันเลยนะครับผม ได้ผลผลิตแน่นอนครับ ต้องรอชมนะครับว่าได้เท่าไหร่เนาะ เลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับก่อนที่เขาจะโดนเกี่ยวไปเนาะนะครับผมแปลงสุดท้ายนะครับ ข้าวนาปีนะครับผม ปีนี้ข้าวแก่ไวนะครับ จะว่าน้ำเยอะก็ไม่เชิงเนาะ น้ำก็มีปกตินะครับผมเนาะ ส่วนใหญ่แล้วแปลงนี้จะมีน้ำน้อยนะครับแต่ปีนี้แก่ไวเนาะ เหลืองเต็มท้องนากันเลยทีเดียวนะครับ นะครับห้าไร่นะครับผมเนาะ อากาศร้อนมากนะครับผม ข้าวงามกันเลยนะครับผมครับ คลิปนี้ก็จบตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะ สวัสดีครับ